รวยอู้ฟู่ เปิดรายได้พลอยพลอยไพลิน เป็นเจ้าของธุรกิจฟันเงินหลักล้านสำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์สาวพลอยพลอยไพลินตั้งประภาพรวัย ยี่สิบหก ปี หลังออกมาเผยคลิปทำคอนเทนต์ ทหารมีไว้ทำไม ก็กลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวค่ะ และทำให้ชื่อของเธอนั้นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งประเทศไทย จากนั้นก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปิดรายได้ของพลอยในมุมธุรกิจ ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าพลอยปรากฏชื่อเป็นกรรมการ และผู้ถือหุ้นในบริษัทแว่นกลมจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุนปัจจุบัน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้าทับสองสองเจ็ด ซอยรามคำแหง หนึ่งหกสี่ แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร วัตถุประสงค์ ประกอบกิจการหาศิลปิน นักแสดง นักร้อง พิธีกรบันเทิง งานแสดงละคร มีพลอยเป็นกรรมการรายเดียว ส่วนรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอถือหุ้นใหญ่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพร ถือ ห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณแม่ศศิการตั้งประภาพร ถือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นำส่งงบประมาณเงินล่าสุด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสินทรัพย์รวมประมาณ เจ็ดล้านหกแสนบาท หนี้สินรวมประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนบาท มีรายได้รวมประมาณ หกล้านเจ็ดแสนบาท รายจ่ายรวมประมาณ ห้าล้านแปดแสนบาท เสียภาษีเงินได้ประมาณ หนึ่งแสนบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ แปดแสนบาท